โอ้โห คือสภาพมันสุดๆจริงๆครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเปิดไม่ติดแล้วเนี่ย เปิดติดแล้วตัดนะครับผมไม่ต้องไปซ่อมแล้วครับผมถ้าแบบนี้จับอาบน้ำครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับตัวเครื่องเสียง Denon นะครับ ตัวรุ่น AVR 1603 นะครับตัวนี้ อันนี้ พี่FC จากทางลพบุรีนะครับส่งมาซ่อมนะครับผมด้วยอาการบอกว่า ตัวเครื่องเนี่ย เปิดติดนะครับ หน้าจอปกติแสดงสถานะแต่ไม่มีเสียงออกนะฮะ เดี๋ยวเรามา เปิดเครื่องเทสลองดูว่าอาการเป็นยังไง เดี๋ยวขอเสียบปลั๊กแป๊บนึงนะครับ เสียบปลั๊กนะครับผมเปิดปุ๊บ ติด standby ครับผม ต้องหารีโมทมากด รีโมท เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับผม นี่ ดูสิครับ เปิดติด แบบนี้แหละฮะอันนี้เขาเรียกว่าเปิดไม่ติดแล้วเนี่ย เปิดติดแล้วตัดนะครับผม เครื่องนี้ ไม่น่าจะใช่ว่าเปิดติดแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในครับผมอาการนี้เราจะซ่อมได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับผม กด กระดิ่งแจ้งเตือนกดถูกใจให้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเทพออโต้ของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปแกะข้างในดูพร้อมกันเลยครับผม ว่าอาการอย่างนี้มันต้องเริ่มที่จุดไหนก่อนนะ นี่นะครับต้องแกะน็อตฝาหลังออกให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวเรามายกออกไปพร้อมๆกันนะครับผม โอ้โห ลูกพี่ครับ มันเป็นสถิตจากไหนมาเนี่ย คือสภาพมันสุดๆจริงๆครับผม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ คือแบบว่าฝุ่นไม่อยู่ทุกที่ครับผมไม่ต้องไปแตะก็รู้ครับผมถ้าสภาพนี้ โอ้โหเปิดติดก็บุญแล้วครับถ้าแบบนี้ เออ อย่างเยอะเลยครับผมไม่ต้องไปซ่อมแล้วครับผมถ้าแบบนี้จับอาบน้ำครับ ต้องไปล้างเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คนะครับเพราะว่าถ้าสภาพอย่างเงี้ย ผมว่าไฟฟ้าหรือว่ากระแสไฟหรือว่าอิเล็กตรอนมันก็วิ่งไปมั่วหมดนะฮะ มันทำให้ตัวเครื่องมันมีปัญหานะครับ ถ้าแบบนี้ต้องล้างก่อนนะครับผม โอเคงั้นเราไปล้างเครื่องก่อนเลยดีกว่า มาชมกันต่อนะฮะหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็ทำซ่อมไปนะดูสิครับผม อย่างนี้แหละฮะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะตอนนี้ ใหม่มากตอนนี้นะครับอุปกรณ์ภายในใหม่มากเอี่ยมอ่องเลยนะครับ แบบว่าสภาพเดิมไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับผมนี่คือสภาพใหม่มากนะเพราะว่าเราล้างทำความสะอาดให้อย่างดีเลยนะแถมเคลือบ น้ำยากันความชื้นให้ด้วยนะเพื่อป้องกันคราบออกไซด์ในอนาคตด้วยนะครับผมสำหรับตัว Denon AVR 1603 นะครับ โอเค งั้นเราไป test เลยดีกว่านะสำหรับตัว Denon นะเพราะว่า ดูสิภายในสวยไหมฮะ สวยเหมือนเดิมเลยนะครับผม สภาพดู ใหม่โคตรๆนะฮะ ซื้อใหม่ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้เพราะว่ามันไม่มีขายใหม่แล้ว แต่ว่าสภาพตอนนี้ผมว่า โคตรใหม่ แบบว่า ฝุ่นเฟินไม่มีแล้วนะฮะสภาพเหมือนใหม่ออกศูนย์เลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเทสเสียงกันเลยดีกว่า มาดูซิว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราทำไปนะผม มันจะยังเปิดติดค้างไหม1 2เพราะว่า เราทำไปเยอะมากนะตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นทุกส่วนเรามาไล่เช็คหมดเลยนะครับ เปิดครับ นี่ มันต้องติดค้าง ติดค้างแล้วครับผมทุกคนนะไม่ตัดแล้วนะครับสถานการณ์แบบนี้แสดงเครื่องใช้ได้นะครับ volume control ได้นะครับผมขึ้นลง ปกตินะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ speaker AB นะครับผม โหมดเสียงนะ ติดมือเลยนะครับผม เดี๋ยวลองต่อสัญญาณเสียงเข้าดูนะครับ อ่ะต่อสัญญาณเสียงแล้วลองเร่งดูอีกรอบครับผม
เป็นไปบ่ได้มื้อนี้สิบ่มีสาวครู
โหมดเสียงนะครับผม Direct มา Stereo Dolby ครับ นี่ ออกครบทุกช่องครับผม
ของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มอง
ปรับแต่งเสียง
เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องสาวครูมาน้ำตาไหลยาวคิดเห็นข้าวแต่กี้เฮาเล่นห่วมกัน ต่อไอ้นั้น ต่อไอ้นั้น
โอเคเลยนะครับผมแล้วก็วิทยุนะ นี่วิทยุก็ขึ้น จูนนะครับผมสเตอริโอนะครับ ถ้าลองเปลี่ยนคลื่นดูมันต้องล็อกนะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ โอ้ แรงจัดครับผมตัวนี้ Denon นะครับผม AVR 1603 นะครับรุ่น 5.1 Channel นะครับผม เสร็จสมบูรณ์ครับผม ใช้งานได้ทุกโหมดเลยครับผม โอเคครับผมเครื่องเสียงมีปัญหาอย่าลืมติดต่อเราได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE Facebook นะครับ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ เทพออโต้โมดิฟายนะรับซ่อมเครื่องเสียงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์กลางแจ้งนะเครื่องเสียงบ้าน เรายินดีครับผมรับจบให้นะครับผม โอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้ขอกล่าวว่า